สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักครับ มีข่าวด่วนมาแจ้งอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของแผนชั่วของ ทหารไทยนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เวลาผมวิเคราะห์รายการต่างๆเนี่ย ก็จะบอกว่านายสุเทพนั้นนะครับได้รับการคุ้มครองโดยคนที่สั่งทหารให้มาดูแล และพี่น้องก็ได้รับทราบข่าวคราวเป็นระยะระยะว่า ทหารนั้นนะครับ มีลักษณะของการเข้าไปเพื่อที่จะ พิทักษ์รักษาตัวนายสุเทพ นะครับ แล้วก็ยังมีรายงานข่าวเป็นระยะระยะว่า ทหารไทยนั้นได้ส่งหน่วยต่างๆเข้าไปร่วมการชุมนุมของนายสุเทพในฐานะที่เป็นพลเรือนแล้วก็ติดอาวุธนะครับจะใส่สีดำสีอะไรก็แล้วแต่แต่บุคลิกภาพของบุคคลที่อยู่ในม็อบของนายสุเทพนั้น เป็น เป็นบุคคลที่ มีหน่วยก้านที่ถือว่า ไม่ธรรมดาไม่ใช่นักเลงร้ายจากภาคใต้ แค่นั้นนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของผู้ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ทีนี้วันนี้เนี่ยมีข่าวออกมานะครับแล้วก็ ผมได้รับการร้องขอให้ มีการประกาศข่าวออกไปให้ไกลที่สุดกว้างไกลที่สุดนะครับ ผมจะขออนุญาต อ่านข้อความที่เขาส่งกันเข้ามาเนี่ยนะครับ แล้วก็จะขอร้องให้พี่น้องได้ช่วยกันกระจายออกไปคราวที่แล้วเราพูดกันถึงแผนชั่วของกปปส.แล้วในนั้นก็จะมีกองกำลังทหารอยู่และหนึ่งในสิบสามข้อที่ผมได้อ่านนั้นก็คือว่า ทหารนั้นรู้กันกับม็อบของกปปส.รอจังหวะให้เหมาะสมแล้วทหารจะออกมา ข่าวที่รั่วออกมานี้มาจากข้างในของกองทัพจริงๆนะครับ พี่น้องฟังแล้วก็เอาไปพิจารณาแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งหวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ตำรวจนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสี่ยงอยู่ นะครับขออนุญาตเลยนะครับเริ่มต้นนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับ ข้อหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าทหารต้องการ เขาเขียนว่าปฏิวัตินะครับต้องการปฏิวัติมากจริงๆก็คือต้องการรัฐประหารต้องการยึดอำนาจนั่นแหละครับ เพื่อช่วยเหลือสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งตอนนี้ม็อบจืดชืดมาก ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อสอง ตำรวจเป็นก้างขวางคอที่ใหญ่มากเนื่องจากตำรวจเข้าประจำในจุดปิด กรุงเทพมหานครทุกจุด เพื่อป้องกันเหตุรุนแรงอันจะนำไปสู่เหตุผลที่ทหารจะรัฐประหารหรือปฏิวัติเขาใช้คำนั้นนะครับอย่าไปให้เกียรติครับ รัฐประหารนะครับล้มอำนาจของประชาชน ตำรวจเป็นก้างขวางคอนั่นคือข้อสองนะครับข้อสามก็บอกว่าตั้งแต่วันที่สิบมกราคมเป็นต้นมาทหารเตรียมการรัฐประหารหลายครั้งแต่ล้มเหลว เพราะกลัวการต่อต้านของประชาชน และการปรามจากต่างประเทศนะครับนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องที่เราได้นำเสนอไปแล้ว ข้อสี่ครับ ทหารต้องเร่งทำการรัฐประหารให้สำเร็จผมเห็นคำว่าปฏิวัติเมื่อไหร่นะมันแบบหงุดหงิดนะครับคนเขียนข่าวเนี่ยวันหลังก็ให้รู้มั่งนะครับมันไม่ใช่ปฏิวัตินะครับ ทหารต้องเร่งทำการรัฐประหารให้สำเร็จ เพราะประชาชนเคลือบแคลงสงสัยในการโยกย้ายอาวุธรถถังและทหารตามหน่วยต่างๆเข้ามา และได้ชี้แจงว่านำมาสวนสนามและจะนำกลับทันทีในคืนวันที่สิบแปดซึ่งหมายความว่าเหลือเวลารวมคืนนี้ด้วยเพียงแค่สามคืนที่ต้องปฏิวัตินะต้องรัฐประหารให้ได้นะครับ ข้อห้านะครับพันเอก วินไทยนะครับสุวารี รองโฆษกของกองทัพบก กล่าวว่าได้จัดทหารมาคอยปรามตำรวจ และยังแถลงการอีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบทบมีความห่วงใย ต่อสถานการณ์ปัจจุบันเนื่องจากยังมีผู้ไม่หวังดีไม่ทราบฝ่ายเห็นไหมครับช่วงนี้จะมีข่าวอย่างนี้เยอะมากนะครับมือที่สามใครไม่รู้แต่ไม่ทราบฝ่ายได้พยายามใช้ทั้งระเบิดและอาวุธปืนกระทำความรุนแรงบริเวณพื้นที่การชุมนุมซึ่งทำให้เกิดการบาดเจ็บสูญเสีย ทั้งกับผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งนี้ขอให้ทุกฝ่ายเพิ่มความระมัดระวังและอดทนอดกลั้น ซึ่งขณะนี้ทหารได้ส่งชุดปฏิบัติการมวลชน ชุดช่างภาพสนามชุดรักษาพยาบาลและชุดเฝ้าระวัง ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างๆจึงขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการใช้อาวุธหรือความรุนแรงใดๆทั้งกับเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้ชุมนุม เพราะจะทำให้เกิดความขัดแย้งมากยิ่งขึ้นรวมทั้งเป็นการสร้างความเกลียดชังต่อกันอย่างไม่สิ้นสุด และเป็นการเพิ่มปัญหาให้รุนแรงขึ้น นับว่าเป็นอันตรายอย่างหนักต่อประเทศ ซึ่งหมายความว่าทหาร ได้วางกำลังตามจุดต่างๆเองโดยไม่ได้มีการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินหรือกฎอัยการศึก หรือการร้องขอของรักษาการนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด ขณะนี้มีจุดของทหารที่เป็นบังเกอร์หลายจุดเช่นบริเวณราชปรารภแยกเพลินจิตเป็นต้น ในขณะที่ตำรวจเองซึ่งมีหน้าที่ดูแลอยู่แล้วก็มีจุดปฏิบัติการทุกจุดเช่นกันแต่ไม่มีบังเกอร์ ซึ่งการสร้างบังเกอร์ขึ้นเพราะเตรียมการปะทะไว้ล่วงหน้านะครับเขาให้ข้อสังเกตอย่างนั้นนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อหก ตำรวจเป็นเป้าประสงค์ที่ทหารต้องการกำจัดเนื่องจากการที่มีตำรวจในจุดม็อบและการทำการจับกุมอาวุธหนักจำนวนมากจะทำให้การวางแผนทะเลาะกันเองเพื่อให้เกิดเหตุปะทะลดลง และไม่อาจจะทำได้ ทหารจึงวางแผนกำจัดตำรวจในคืนนี้และคืนพรุ่งนี้ตามราชการลับ นะครับ ดูนะครับ ความรุนแรงที่เขาจะสร้างกันขึ้นก็น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็นี่เป็นแผนของสางเขียวนะครับ ข้อเจ็ดครับ มีทหารการข่าวไปตระเวนถ่ายรูปตำรวจในจุดที่ตำรวจประจำตามจุดปิดกทม ซึ่งเป็นที่สงสัยว่าทหารไปถ่ายรูปทำไม ผลก็คือการข่าวของทหารต้องการทราบจำนวนตำรวจและจุด เพื่อทำการกำจัด ไม่ว่าจะโดยวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ ข้อแปดครับ เริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งคืนนี้นะครับ ทหารสายบูรพาพยัคฆ์จะเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาล และหน่วยการข่าวฝ่ายตรงข้ามของกลุ่มกปปส ข้อเก้าครับ ทหารวางแผนในตอนนี้เพื่อกำจัดตำรวจออกไปให้พ้นทางของม็อบ เพื่อเปิดโอกาสให้โจรและทหารที่แฝงตัวในม็อบทำการสร้างสถานการณ์รุนแรงขึ้นในวันนี้และวันพรุ่งนี้เพื่อปฏิวัติอีกแล้วนะ เพื่อรัฐประหารให้สำเร็จ ก็สรุปนะครับ ทั้งเก้าข้อที่ผ่านมานั้นไม่ได้มีอะไรที่อยู่ในจุดที่ต่างไปจากที่เราเคยมองไว้นะครับ ทหารต้องการยึดอำนาจตามใบสั่งของคนที่สั่งทหารอยู่ แล้วก็สถานการณ์เนี่ยมันไม่เป็นใจต่างชาติบีบนะครับ ตำรวจปฏิบัติหน้าที่เต็มที่ แล้วก็ไม่ได้ใช้อาวุธสำคัญนะครับ ฝ่ายเสื้อแดงถอนออกไปจากระยะที่จะทำให้เกิดการปะทะ เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่มีสถานการณ์มันก็ต้องสร้างกันขึ้นเอง ถ้าไม่รีบสร้างนะครับ การขนกำลังสรรพวุธต่างๆ และก็กองพลต่างๆ ลงไปอยู่ในกรุงเทพก็หมดกำหนดที่ประกาศเอาไว้คือวันที่ สิบแปด เพราะฉะนั้นภายในคืนสองคืนนี้เราจะเห็นอะไรดีๆมากมาย และถ้ามันเกิดขึ้นพี่น้องรู้นะครับว่าไอ้ตัวการตัวสำคัญก็คือไอ้สางเขียวนะครับ คือทหารชั่วที่ได้ออกมานะครับ ทำร้ายบ้านเมืองตลอดมา เสร็จศึกประชาชนชนะเมื่อไหร่นะครับ นายทหารเหล่านี้แหละเป็นศัตรูของประชาชนที่พวกเราจะต้องจับหูจับตาและจะต้องจับลงโทษให้ได้ กลุ่มทหารที่ออกมานี้เป็นกลุ่มเดียวกับทหารที่ยิงหัวพี่น้องประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่นายทหารวันนี้ไม่รับคำสั่งนายกนะครับ ที่ออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองนั้น ออกมานอกคำสั่งของนายกรัฐมนตรีรักษาการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับก็เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เอาใจช่วยทหารพี่น้องทหารที่ยังเป็นทหารที่อยู่ในกรอบทหารที่ยังรักบ้านรักเมืองนะครับ ทหารที่ไม่ไปรับใช้คนแก่ไม่กี่ตระกูล แล้วก็ไปรับใช้โจรกะเลวกะราดนะครับ ไปรับใช้นักการเมืองที่ไม่ไม่สามารถเอาชนะการเลือกตั้ง แล้วต้องออกมาต่อสู้นะครับบนถนนเพื่อ เพื่อต้องการ วิถีสู่อำนาจที่เป็นวิถีรัฐและก็ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับทราบข่าวนี้แล้วพี่น้องกระจายกันออกไปนะครับจริงไม่จริงไม่รู้ล่ะต้องพิสูจน์กันให้เห็นนะครับตามนี้เรากระจายข่าวก็หวังว่าจะได้ไม่เกิดการปะทะกันไม่เกิดความรุนแรงแล้วก็ทำให้ประเทศไทยนั้นเดินไปในแนวทางที่ควรจะเป็นนะครับไม่ใช่ใช้เส้นใหญ่ไม่ใช้กำลังมาบีบบังคับแล้วจะกำหนดสถานการณ์ได้ตามใจนะครับก็ขอให้ประเทศไทยจงโชคดีนะครับขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่นะครับจง คลาดแคล้วจากพยันตรายและเอาชนะ สางเขียวที่คิดร้ายกับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับแล้วก็สร้างประชาธิปไตยให้กับประเทศชาติได้สมบูรณ์ต่อไปขอบคุณมากครับ